สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขานะคะ ก็จะมานำเสนอเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ น้ำข้าวโพดนะคะวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนี่ต้องเอา หั่นเสร็จเราก็นำไปต้มนะคะ นี่นะคะ ต้องเอาให้หมดนิดนึงนะคะ เสียดาย เดี๋ยวแม่อ้อยขอหั่นให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ หั่นเสร็จได้ประมาณ 3 กิโลนะคะ ตัวนี้ ทีนี้เราก็จะนำไปต้มกันเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ นี่แม่อ้อยใส่น้ำไปประมาณ 5 ลิตรก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลไปค่ะ 3 ขีดนะคะ เดี๋ยวเรานำไปต้มกันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราต้ม แล้วก็พักให้ อุ่นๆนะคะ นี่นะคะ หอมหอม ทีนี้เราก็นำมาปั่นเลยนะคะ นี่ค่ะดูนะคะ สูตรที่ทำนี้นะคะ เขาจะไม่คืนตัวนะคะ จะไม่แยกชั้นด้วยนะคะ เขาจะข้นตลอดเลย เดี๋ยวนำไปปั่นก่อนนะคะ นี่นะคะ ใส่เครื่องปั่นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็นำมากรอง ในตะแกรงที่แบบ อย่าให้เขาถี่มากนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณที่แม่อ้อยใช้นี่นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำข้าวโพดของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ำนมข้าวโพดของเรานะคะ สูตรที่แม่อ้อยทำนี้จะไม่มีการแยกชั้นแยกตัวระหว่างน้ำกับ ตัว น้ำนมข้าวโพดนะคะ เขาจะข้นแบบนี้ตลอดเลยนะคะ นี่นะคะดูนะคะ หอมมากเลยนะคะเนี่ย สูตรแม่อ้อยนี่ไม่ใส่พวกคอฟฟี่เมดพวกนมเลยนะคะ เขาก็จะอร่อยอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วอะค่ะข้าวโพดนะคะ น้ำนมข้าวโพดเนี่ย อร่อยมากเลยค่ะ หอมหอม แล้วหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ